คอนเสิร์ตคราวนี้นะคะมีขึ้นได้ แล้วก็สำเร็จด้วยดีเนื่องจากว่าเราได้รับความร่วมมือร่วมใจ จากคณะกรรมการฝ่ายต่างๆ ของคณะกรรมการผู้จัดงานคอนเสิร์ตค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับคณะกรรมการทุกฝ่ายของเราอีกสักครั้งค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับผู้จัดงานนะครับและสิ่งสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็คือท่านผู้ชมในวันนี้ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองด้วยครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะที่ให้การสนับสนุนกับเรามานะคะ
ใช่ครับก็หวังว่าปีต่อๆไปคงได้รับการสนับสนุนจากทุกท่านเช่นเดิมนะครับผม
ค่ะ
เรามาดูรายชื่อ3เพลงสุดท้ายกันเลยนะครับ ซึ่งนักร้องของเราเนี่ยไม่ธรรมดาเช่นเดียวกันครับ
ค่ะศิลปินของเรานะคะท่านต่อไปคุณศิริลักษณ์ผ่องโชคค่ะ
มีแฟนคลับคุณจอยไหมครับ ผมนี่เป็นแฟนคลับตั้งแต่สาวน้อยคาเฟ่นะครับเกิดทันครับสาวน้อยคาเฟ่
โอ้โห ค่ะท่านจะมาร้องให้เราฟังสองเพลงนะคะเพลงแรกค่ะจะเป็นพระราชนิพนธ์เพลงอาทิตย์อับแสงนะคะแล้วก็เพลงที่สองโสดไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ครับผมแล้วก็เพลงสุดท้ายของงานในวันนี้นะครับผมเราจะร่วมกันขับร้องเพลงรักกันไว้เถิดนะครับเราอยากให้ทุกท่านเนี่ยได้รวมพลังกันร้องเพลงนี้นะครับเราใครร้องไม่เป็นเนี่ยเรามีโน้ตแจกให้ด้วยแล้วก็ใครที่อยากจะเป็นตัวแทนรุ่นขึ้นมาร้องเพลงบนเวทีก็ได้เช่นเดียวกันครับ
ค่ะในนามของผู้จัดงานวันนี้นะคะขอกราบขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามาดูคอนเสิร์ตของเราวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะคะดิฉันค่ะละออ อริยกุลนิมิตรค่ะ
ครับและก็ผมนายนครสวรรค์ปั้นโตครับเราสองคนต้องขอลาไปก่อนขอบพระคุณครับ
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ